อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงสนุกสนุกมอบให้กับเจ้าเบ้าเจ้าสาวเลย
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
นั่งแห้งแล้วเจ้าบ่าวเดี๋ยวเพลงสนุกสนุกเลยเพลงนี้ดังมากเลยฮะ
เพลงอะไรฮะ
เพลง คนของใจฮะ
โอ้ นี่คุณพี่
อะไรอะ
เจ้าบ่าวที่เนี่ยมหัศจรรย์มากนะทำไมอ่ะคุณพี่ดูสิไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ทำไมเหรอ คนไม่ใช่พ่อแก่ ไม่ใช่จะพูดอะไร ร้อง
อะไรเนี่ยจะร้องสักที นี่โมมายืนโยกอยู่ได้
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์
ผ่าน
เต้นเลยเต้นทุกคน
เนมก็ใส่เข้าตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้ม
เชิญทุกคนมาร่วมสนุกกันไป เชิญจ้ะ
ทำทุกอย่างมันมีคู่จิ้นเล่น
ไปไหมเอาบาทไป
คนร้องหล่อ
กันจนชินเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวที่คน
ท่านพ่อ
ว่าไงลูก
ต่อให้ฉายาแต่เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายยังมอง
ไปเต้นหน่อยท่านพ่อ
เต้นหน้ามีเรื่องจังเลยผัวกูอะ
สาวใจเรา มาส่งตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนนี้
เฮ้ยไอ้นักร้องคนนี้ร้องดีนะ
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่
ไปเต้นไหมจ๊ะ
ไปเต้นใกล้ๆผัวด้วยไป
กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันก็แบบนี้ไปด้วยกันจะใจอยาก
สนุกกันให้เต็มที่เลย
เต้นเลย
พัฒนาคนนี้
เชิญ
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์ตราเสมาโดนใจและเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
สุดยอดเลยพ่อหนุ่มร้องดีมาก
ราตรีนี้คงต้องยาวสักกันหน่อยต้องรีแลกซ์ร่างกายปลดปล่อยโสดนาน
แจ๋วแจ๋ว เต้นเลยเต้นเลย
เต็มที่เชิญพี่เอาฝ่าบาท
ละมันเลยดูง้อยง้อยอ่อนไข่ดีนะคนจะปล่อยปล่อย
ฝ่าบาทเต้นเพลงนี้กำลังดัง
อย่าไปเต้นที่ไหนคนเดียวนะ
ปล่อย อยากจะขอสักหน่อย
ไอ้คนเนี้ย
มามามาเข้ามาจอยจอยจอย ต้องแขนได้คอยคอยคอย
คึกอะไรมาวะ
อ่อน
นี่คึกอะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม
อ่อยอ่อยอ่อย ใจก็คงจะขาดร้อนร้อนพระดาบแรงสอนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้
เต็มที่เลยพ่อหนุ่มเต็มที่เลย
คนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักมาเมื่อไรนะรักเป็นแบบ
อันนี้ฆ่าคนของใจแล้ว
อ๋อ
นี้
มันบอกให้เต้น
มองกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย
ไอ้นักร้องคนนี้มันเต้นดีจังเลยเว้ย
อย่าไปเต้นที่ไหนนะ รับตามันแต่กูว่าโดนแน่ผัวกู
เฮ้ยเพลงนี้เคยฟังอยู่
นะ ไปน่ารักน่าจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้าไปจอยจอยจอยจ้องเธอจ้าแดงบอยบอยบอยที่อ่อนมากนะ
เขาคึกอะไรเขาเนี่ย เต้นเต้นเต้นเลย
อ่อยอ่อยอ่อย
เต้นไปสิวะ
ใจก็คงจะขาดดอนดอนพระดามแทงซ้อนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ เจ้าข้าเอ้ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้ เจ้าข้าเอ้ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบี ของกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย
เป็นคนธรรมดาที่อยากจะมีเธอข้างกายเธอทำไมตั้งแต่ทำไมแต่ฉันทำไมเจอ
สุดยอดเลย สุดยอด
แค่จะฝันเดียวเป็นเธอจะฝันนำมาเธอทำไมฉันก็ต้องเป็นเธอแล้วโอล่ะ
ท่านพ่อ
ว่าไงลูก
ไอ้นักร้องที่มันร้องเพลงเจ้าข้าเอ๋ยมันตะโคมันเคยมังกโย
ว้าว
มันอยู่พัทยาไปเร็ว
เอามา ตามไปเลยไม่เลยเจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพา เมื่อไรนะ จะเป็นเบบี
เพื่อนมึงไปไหน
ของกันและกัน อีกที อ่อนหน่อย
เพื่อนมึงไปไหน
ไม่รู้สอนรามไม่รู้
บอกมา
ไม่บอกว่ารักจุก
เพื่อนมึงไปไหน
ไม่ได้ไปกับมัน
มึงคุยกับมันดิ
เพื่อนมึงไปไหน
อีหน้ามันตึงพอโดนส้นตีน
อ่ะ มันหลอกกับมึงเหรอกูถามว่าเพื่อนมึงไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วมึงเป็นใครฮะ
ดึงทำไมดึงก็ไม่รู้จักกูดึงทำไมเนี่ย ด่ากูไม่ได้
มึงตัวปลอมนี่หว่าเพื่อนมึงไปไหนมึงบอกมา
ว่าไง ไม่รู้นี่เดี๋ยวเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
เรื่องอะไร
ถ้าขำแล้วปล่อยกูนะ ปล่อยเปล่า
ถ้าขำเดี๋ยวกูปล่อย
มึงเป็นเจ้าไงมึงมามีอภิสิทธิ์อะ
เขายกให้กูแล้วตอนนี้เขายกอภิสิทธิ์ให้กู
ได้ปะเนี่ยมังผงเพง แต่พอเล่าขำปุ๊บมังผงเพงปล่อยเลย ได้มีเพื่อนกันอยู่3 คน 3 คนทีนี้อีกคนหนึ่งตาบอด อีกคนหนึ่งเป็นสันนิบาต อีกคนหนึ่งขาเป๋ เขาก็ไปทำทางกันและทีนี้ ไอ้บอดเขาก็ ขีดเส้นเลย ขีดเส้นบอดขีดเส้น ไอ้บอดถามตรงยัง ไอ้สันนิบาตลูกนก ไม่ตรงไม่ตรง ไอ้บอดขีดอีก ตรงเปล่าตรงเปล่า ไอ้สันนิบาตไม่ตรงไม่ตรง ไอ้เป๋บอกไม่ตรงเหรออ้าวกบ กบกบไปสิควาย
เอาเฮ้ยตามไปแล้วบอกมัน
มันรอแล้ว